เราไปแบบไรเาไปบไหนอท่านเฮ้ยอวไ ไม่ม <da> ีไม่มีไม่ได้โอเคแต่ค่ายต้องอยู่นี่ต้องนอนที่นี่นะทุกคนง่ายเลยให้บ่ยโอเค